สวัสดีจ้า วันนี้จะทำห่อหมกหน่อไม้เด้อวันนี้ หน่อไม้ เดี๋ยวจะทำการเคี่ยนแล้วก็ต้ม หน่อไม้บ้านเองนี่แหละ ช้อนส้อม ขูดขูด บ่ต้องขูดเส้นน้อยดอก เอาเส้นใหญ่ๆ สับๆ เอาพอ หน่อไม้มันหน่อน้อย สับเอาแล้วก็แล้ว เนี่ย แล้วตัดครึ่ง ตัดตรงมันแก่ออก อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ คนแก่ทำคลิป บ่แม่นว่าอยากดังดอก เพียงแต่บ่อยากให้สมองมันเสื่อม ชอบดู YouTube ก็เลยทำเล่นๆ ไปงั้นแหละ เพราะว่าเจ้าของทำกับข้าวอยู่แล้ว ทำเพื่อให้ลูกหลานได้ดู ว่าการทำกับข้าวมันทำแบบไหน ทำแบบอีสานทำง่ายๆ ทำบ่ยากดอก หน่อมันน้อย นั่งทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าอยู่บ้านซื่อๆ บ่ได้ทำอะไร ก็ทำกับข้าว ก็เลยอยากทำคลิปซื่อๆ นี่แหละ บ่ว่ากันเนาะ เดี๋ยวสิหาว่าทำบ่เป็นตาดูก็อยากทำเนาะ ก็ทำได้แค่นี้แหละ ยังไงก็ขอโทษขออภัย ทำเพื่อบ่ให้เจ้าของสมองเสื่อมซื่อๆดอก เพราะว่า มีอยู่ซื่อๆก็มีแต่โรคมารุมเร้าเนาะ เบาหวานความดัน ก็เลยหางานอดิเรกทำ <laughs> ชีวิตคนแก่ แก่แต่บ่ทันได้สูงวัยนะ เอาอีก 2-3 ปีจะสูงวัยแล้ว เดี๋ยวรอดูตอน เอาหน่อไม้ไปต้ม เสร็จแล้วก็ต้มเด้อจ้ะเด้อ ต้มหน่อไม้ ใส่เกลือหน่อยนึง รอครึ่งชั่วโมงจ้า ตำเครื่องแกงกันจ้า ใส่ตะไคร้กับข่า ทำกับข้าวจ้า ทำห่อหมก ห่อหมกหน่อไม้ ตะไคร้ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด โขลกให้ละเอียดก่อน โขลกละเอียด ค่อยเอา พริก ใส่ทุกอย่างลงไปโขลกพร้อมกันจ้า หน่อไม้ก็สุกแล้ว เครื่องก็ตำแล้วก็ ตักใส่กันเลยเนาะ ตำบ่ค่อยละเอียดดอก ตำไงก็ได้ของอีสานบ้านเรา อร่อยคือกันล่ะเด้อ ทีนี้ก็มาโขลกแป้ง ข้าวเหนียว แช่น้ำ 3 ชั่วโมง เอามาโขลกเป็น ภาษาอีสานก็เรียกข้าวเบือ ตำใส่มัน นัวให้มันข้น มันจะได้แซ่บๆ อร่อยๆ รอดูตอนผสมเนาะ ใส่แป้ง ต่อไปก็เป็นการผสม ใส่เครื่องปรุงนะจ๊ะ อันดับแรกก็คือรสดี แล้วก็ผงชูรส ใส่หน่อยเดี๋ยวที่ว่าสร้างภาพ อันนี้เรื่องจริง เรื่องจริงไม่ใช่ตัวแสดงแทน นี่คือน้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้าแม่บุญเรือน ใส่สองทัพพีพอดีแหละเนาะ นี่พอได้นั่นอยู่ คนผสม เราชิมดูว่ามันพอดียัง ค่อยใส่หมูลงไป ชิมดูก่อน แซ่บแล้ว ได้ที่แล้ว ตอนต่อไปก็คือใส่น้ำใบยานาง แล้วก็ใส่หมู หมูสามชั้น ตอนสุดท้ายคือ ใบแมงลัก ถ้ามีใบผักขะแยงที่เสบ จะใบแมงลัก ผักขะแยงเฮาบ่มี ใส่หลายๆก็หอมคือกันล่ะ ว่าทำหน่อยก็ได้หลายคือเก่า ว่าทำได้หน่อยก็ได้หลายคือเก่า เอาไปทำมาใส่นั่นใส่นี่เข้าไปก็ได้หลายคือเก่า อ่ะ เราดูตอนห่อบาดนี้
ระวังเสีย เออ
ห่อแล้วห่อแล้ว ห่อใหญ่ห่อน้อย เอาพอดีๆนี่แหละเนาะ ประมาณนี้แหละ ทำกินเองไม่ได้ทำขายเนาะ ประมาณไหนก็ใช้ได้หมด
มาคูณสิ16คูณ500อ่ะ
7,500 8,000
8,000 บาทเนี่ย
เอ้าบ่แล้วบ่รู้แล้ว
อ้าวให้คนนี้เล่นเกมอยู่
อ๋อกดให้กดให้
จ้ะ
6 คูณ 5เนี่ย
16คูณ500
8,000 8,000
โอ้ 56,000 เออ 56 3
งานนี้หมูคือสิหลายแท้ว่ะ แซ่บตรงไหนตรงหมูนี่ละมั้ง
โอ้ยอยากไปกินแกงหน่อไม้
ห่อหมกหน่อไม้ แกงก็แกงแล้วเอาห่อหมกนำตัว
คนเก่า
มารอดูตอนหนึ่งเด้อบาดนี้ หกหมด ใส่ห่อสุดท้ายแล้วนะ ห่อสุดท้ายไปใหญ่ๆ ไปน้อยไป เดี๋ยวสองห่อก็พอกระเทิน ห่อเดียวเลยใหญ่เบ้อเลย สองใบ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ต่อไปก็คือการไปนึ่ง นึ่งจ้านึ่ง รอประมาณ ครึ่งชั่วโมง โอ้ปิดฝาบ่ลงเลยว่ะ เดี๋ยวมันเหี่ยวมันก็ลงเลยเอง สุกแล้วเด้อบาดนี้ เดี๋ยวดู มันจะเป็นตากินบ่ มาดูกันว่ามันจะเป็นตาแซ่บบ่ โอ้ โอ้เขาท่าอยู่ด้วยละเนาะ แซ่บ จ้า อร่อย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ้า บ๊ายบายจ้า